สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้าวีโก้ครับผมเครื่อง สามพัน พี่น้อง นี่ฮะ อาการมาด้วย คันนี้ก็มีเสียงหอนครับผมในห้องเครื่องยนต์ ระหว่างรอบที่ประมาณ สองพัน เหมือนรถดับเพลิงวิ่งตามหลังครับ ประมาณนี้ครับเสียงหอนในห้องเครื่องครับ ตอนนี้ก็ทีมงานได้ถอดเบอร์โทรและเทอร์โบออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเรามาชมตัวนี้ครับ อ่ะ เอาน้องถือกล้องนะ ก็ ตอนนี้ถอดออกมาแล้วครับเทอร์โบ ตัวปัญหาหอนนะครับ ก็นี่ฮะ เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ครับ ใบหลัง หมดแหว่งไว้แล้วครับเรียบร้อยนี่ฮะ ใบหลังกับคีบแปรผันครับเดี๋ยวรอคีบแปรผันเดี๋ยวเราจะถอด ออกมาก่อนนะครับ ถอดแล้วนี่ นี่ก่อนนะครับถอดให้ดู เดี๋ยว นี่จีบน้ำหมอกกันยังไงกันลืม อ่ะ อันนี้ก็ได้ มาดูคีบหลังแหว่งแหว่งแหว่งนี่ฮะ ก็คือคีบหลังมันติดครับแล้วก็ เข้าไปฟาดกันกับใบเทอร์โบนี่ฮะ แล้วก็จะมี เสียงหอน คราวนี้ก็ ตอนนี้อะไรก็มานี่ฮะ อันนี้ก็คือชุดใบหลังของใหม่ครับ คันนี้ก็ safe ไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูกนะครับลูกค้าก็งบไม่ถึงทั้งลูกครับผมก็มีเปลี่ยนแค่ใบหลังตัวนี้ก็ใบหลังแล้วก็เป็น คีบแปรผันตัวนี้ของใหม่นี่ฮะ แปรผันมันจะต้องโยกได้แบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ ถ้ามันโยกไม่ได้พอติด ถ้าใบติดติดไม่ได้คีบไม่ทำงานนี่ครับเรียบร้อยครับ ใบหลัง
การประจำตัว
โรคประจำตัวของวีโก้ครับ เกิดจากเขม่านี่ฮะ
หมื่นสามพันโลเอสแสนสามเช็คกันด้วยนะครับ
อันนี้ก็หมด คีบหมดแล้วเรียบร้อย ก็คันนี้สรุปมีแค่เปลี่ยน ใบหลังแล้วก็คีบแปรผันครับ แล้วก็มีน้ำมันนิดหน่อยก็นี่ฮะ แหวนหลังเปลี่ยนให้ด้วยเลยทีเดียวได้รื้อแล้ว
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนมันเปิด
ก็ไม่มีอะไรคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนี่เสร็จประกอบทดลองกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
นานวัน นานวันไม่ใส่